สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาแวะคาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อว่าบ้านระวีคาเฟ่นะคะ คาเฟ่แห่งนี้มีสองสาขานะคะ สาขาแรกตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สาขาที่สองก็ตั้งอยู่อำเภอเมืองเหมือนกัน แต่ว่าตั้งอยู่ตำบลบ้านโพนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คาเฟ่แห่งนี้เป็นคาเฟ่ที่น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ตกแต่งเป็นแคมปิ้งค่ะด้านนอกนะคะ ในโซน outdoor นะคะ ร่มรื่นมาก ๆ เลยค่ะ เหมาะสำหรับนั่งเล่นนั่งชิลหรือเหมาะสำหรับสาวๆ ที่ชอบถ่ายรูปในสไตล์มินิมอลด้วยนะคะ แล้วก็ที่ร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแล้วก็ขนมเบเกอรี่มากมายเลยค่ะ ผ่านมาแถวนี้แวะมาทานได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเครื่องดื่มรสชาติดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้จะเป็นโซน outdoor นะคะ จะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีสไตล์แคมปิ้งนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ผ่านมาแถวนี้แวะมานั่งนะคะ